แต่กันนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหเป็นไงบ้างครับสามตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาสองตัวแล้วก็ยกไปหนึ่งตัวนะครับหน้าช่องวาดสุดแล้วครับในครอบครัวไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น สิบเค ที่วางไว้สองตัวนะครับแล้วก็ชุดตรงกลางหนึ่งชุดครับก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลยพี่ในยินครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ในนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับไม่เลือกเชียร์กันเดิมครับก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดเป็นการโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับคู่แรกครับคู่ระหว่างด้านตุรกีครับวันนี้เจอด้านโปรตุเกสครับตุรกีครับห้าเกมหลังสุดถือว่าไม่ดีซะเลยครับเอาชนะได้แค่หนึ่งเกมครับหลุดแพ้ไปถึงสามเกมแล้วก็เสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดครับก็เอาชนะจอร์เจียมาสามประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านโปรตุเกสครับห้าเกมหลังสุดถือว่าทำได้ดีครับเก็บชัยไปได้ถึงสี่เกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าดูดีเลยนะครับนัดล่าสุดครับเพิ่งเอาชนะสาธารณรัฐเช็กมาถึงสองประตูต่อหนึ่งเลยคู่นี้ครับไม่เรียกเจียมทางโปรตุเกสได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคุณภาพทีมตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบมากครับยิงตัวนักเตะตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงความมั่นใจเลยแตกต่างนั้นตุรกีครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับกองหลังเนี่ยเสียประตูง่ายไปหน่อยครับและกระแสตอนนี้ครับไหลเอียงมาทางโปรตุเกสแบบเห็นได้ชัดครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าโปรตุเกสครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับไปลุ้นเม็ดสองได้เลยวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่โปรตุเกสได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างนั้นเบลเยียมครับวันนี้เจอด้านสโลวาเนียครับคู่นี้ครับไม่ได้เชียร์ทางเบลเยียมได้เลยครับต้องบอกกันเลยคู่นี้ครับเคยเจอกันแล้วสองรอบครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาครับเจอมานัดล่าสุดครับในปี สองพันสิบสอง ครับก็เป็นฝ่ายนั้นเบลเยียมครับเก็บชัยไปได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งเลยแล้วมาดูฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดของเบลเยียมครับเก็บชัยไปได้ถึงสี่เกมครับหลุดแพ้แค่หนึ่งเกมนั้นครับฟอร์มช่วงนี้นะครับถือว่าดูดีเลยนะครับล่าสุดครับก็แพ้สโลวาเกียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยส่วนด้านสโลวาเนียครับห้าเกมหลังสุดถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับเก็บชัยไปได้แค่หนึ่งเกมครับแพ้ไปหนึ่งเสมอไปสามครับนัดล่าสุดครับก็เอาชนะยูเครนมาสามประตูต่อศูนย์เลยสโลวาเนียครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับจะออกไปทางเสมอและส่วนมากครับแล้ววันนี้ครับถ้าเปรียบเทียบเรื่องคุณภาพทีมและฟอร์มการเล่นครับผมยังมองว่าเบลเยียมครับเป็นต่ออยู่นิดนึงครับบวกกับกำแพงวันนี้ครับเปิดให้เบลเยียมครับเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัวครับและบวกกับกระแสครับไหลมาทางเบลเยียมอย่างนี้ครับผมเชื่อว่าเบลเยียมครับน่าจะเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่เบลเยียมได้เลยส่วนตัวแถมนะครับเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้ละกันขอหัวใจสักห้าสิบดวงละกันตัวแถมในครอบครัวเนี่ยก็แตกกันมาหกวันติดแล้วนะครับสรุปสองทีมวันนี้ครับชอบทางนั้นโปรตุเกสแล้วก็เบลเยียมครับจัดให้สองคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้ามาอยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์วันแห่งความสุขสวัสดีครับ